ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอถึงคราวล้างป่าช้า สิบเอ็ด แข้งผีที่แฟนแมนยูจะไม่ได้เห็นในซีซั่นหน้า ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ เชื่อกันว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูไนเต็ดเตรียมปฏิบัติการโละนักเตะส่วนเกินแบบยกชุด แม้ในตลาดเดือนมกราคมนี้อ็องโตนี่ มาร์กซิยาลจะย้ายไปร่วมทีมเซบีย่าแบบยืมตัวแล้วแต่ดาวยิงเฟรนช์แมนคงหวังหาต้นสังกัดที่ถาวรหลังจบซีซั่นเช่นกัน จากจำนวนนักเตะที่มีอยู่ล้นโรงละครแห่งความฝัน และมีหลายรายที่ทับตำแหน่งกัน มันจึงแสดงให้เห็นว่าผีแดงจัดการเรื่องเซ็นสัญญากับสตาร์ใหม่ได้อย่างเลวร้าย จนทำให้ดาวดังกลุ่มใหญ่ต้องรับบทตัวสำรองอดทนสถานเดียว ถึงขณะนี้แมนยูไนเต็ดมีนักเตะที่กำลังจะหมดสัญญารวมหกราย และหนีไม่พ้นต้องย้ายทีมอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์ แต่อย่างที่บอกมีพ่อค้าแข้งมากกว่านั้นที่ไม่น่าจะได้ไปต่อกับถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซีซั่นหน้า ซึ่งเราสามารถจัดขึ้นมาอีกหนึ่งทีมได้เลยดังนี้ ผู้รักษาประตูดีน เฮนเดอร์สัน จากผลงานเหนียวขั้นเทพของดาบิดเดคยา จึงถือเป็นความโชคร้ายอย่างมหันต์ของเฮนเดอร์สัน ที่แทบไม่มีโอกาสได้โชว์ฝีมือบ้างเลย สำหรับซีซั่นนี้นายทวารทีมชาติอังกฤษได้อยู่ในสนามแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด นาทีเท่านั้น และไม่ได้เฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกให้กับต้นสังกัดแม้แต่นาทีเดียว อันที่จริงเฮนเดอร์สันวัย ยี่สิบสี่ ปีต้องการย้ายออกไปแบบยืมตัวอีกรอบในเดือนนี้ และมีหลายทีมพร้อมอ้าแขนต้อนรับเขา แต่เป็นเพราะถูกราล์ฟ รังนิกกล่อมให้อยู่กับทีมต่อไปจนจบซีซั่นเป็นอย่างน้อยได้สำเร็จ เราจึงอาจได้เห็นเขาอำลาผีแดงอย่างถาวรในช่วงซัมเมอร์ เพื่อความก้าวหน้าในอาชีพการงาน แม้เจ้าตัวจะมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ตาม แบ็คขวาอั๊กเซล ตวนเซเบมีฝีเท้าที่สามารถพัฒนาต่อได้ แต่กลายเป็นว่าอาการบาดเจ็บเป็นอุปสรรคบั่นทอนโอกาสลงสนามของเขากับแมนยูไนเต็ด หลังย้ายกลับไปเล่นให้กับแอสตันวิลล่าแบบยืมตัวอีกรอบ ตวนเซเบ้ก็ต้องระเห็จกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนจบซีซั่น เนื่องจากสตีเวนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลถูกแฉว่าไม่คิดส่งนักเตะของทีมคู่แค้นลงสนาม โชคยังดีที่นาโปลียืมเข้าไปใช้งานแทนเรียบร้อยแล้ว และด้วยเหตุที่เจ้าตัวเหลือสัญญากับผีแดงแค่ปีเดียว โอกาสโดนโละทิ้งจึงมีความเป็นไปได้อย่างยิ่ง เซนเตอร์ฮาล์ฟฟิลโจนส์บาดเจ็บไปนานสองปีแต่กลับมาลงเล่นได้ด้วยผลงานที่น่าประทับใจ อย่างไรก็ดีเพียงแค่นัดเดียวที่ได้ลงบู๊ ปรากลังวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ไม่ถูกเจ้านายชาวเมืองเบียร์เรียกใช้งานอีกเลย จึงไม่ต้องสงสัยว่าเขาหมดอนาคตกับแมนยูไนเต็ดแล้ว แต่ด้วยอายุการใช้งานที่ยังเหลืออยู่อีกพอสมควร โจนจึงน่าจะมองหาสโมสรใหม่ในซีซั่นหน้าได้ไม่ยาก เซนเตอร์ฮาฟเอริก ไบยี่ ไบยี่ค้าแข้งกับแมนยูไนเต็ดมา หก ปีแล้ว แต่ได้ลงเล่นเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบสาม นัดเท่านั้น เนื่องจากถูกอาการบาดเจ็บรบกวนครั้งแล้วครั้งเล่า ต่อตัวเลขดังกล่าวหมายความว่ากองหลังทีมชาติไอวอรี่โคสต์ได้ลงบู๊น้อยกว่าแฮร์รี่ แม็กไกวร์ที่เดินเข้าสู่โรงละครแห่งความฝัน ทีหลังเขาสามปีด้วยซ้ำ เมื่อเป็นอย่างนี้โดยที่มีทั้งราฟาเอล วารานและวิกเตอร์ลินเดเลิฟยืนขวางหน้าอยู่ พ่อค้าแข้งผิวสีซึ่งมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ จึงสมควรย้ายทีมหากต้องการได้สัมผัสกับเกมมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ แบ็กซ้ายแบรนดอน วิลเลี่ยมส์เป็นอีกหนึ่งนักเตะในอะคาเดมี่ของแมนยูไนเต็ดและเมื่อซีซั่นก่อนเคยส่อแววว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นขุนพลในทีมชุดใหญ่อย่างถาวร จากฟอร์มการเล่นที่ดุดันกล้าได้กล้าเสีย ปรากหลังวัย ยี่สิบเอ็ด ปี จึงกลายเป็นนักเตะคนโปรดของสาวกปีศาจแดงได้อย่างรวดเร็ว แต่สุดท้ายเขาก็ถูกมองข้ามจนได้ และปัจจุบันซึ่งย้ายไปลงบู๊ให้กับนอริชแบบยืมตัว วิลเลียมก็เสี่ยงที่จะโดนโละทิ้งออกจากสโมสรอีกราย กองกลางดอนนี่ฟานเดอเบก หลังจากผ่านไป สิบแปด เดือนวันเวลาใน Theatre of Dreams ของกองกลางดัชก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะดีขึ้น เป็นอีกรายที่ถูกรังนิกกล่อมให้อยู่กับทีมต่อจนจบซีซั่นเป็นอย่างน้อย แต่ยังคงไม่ได้รับโอกาสให้ลงสนามมากพออยู่ดี เว้นก็แต่ว่าหากซีซั่นหน้ากุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดจะเป็นเอริกเทนฮากอดีตเจ้านายเก่าของเขาในทีมอาแจ็กซ์ ฟานเดเบกก็น่าจะเป็นขุนพลทีมผีแดงต่อไป กองกลางปอล ป็อกบา เป็นที่เชื่อกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ป็อกบาจะย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดแบบไม่มีค่าตัวอีกรอบ เนื่องจากไม่มีทีท่าว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ แม้อาจทำให้แฟนบอลผีแดงเดือดปุดอีกหนที่ทำให้สโมสรไม่มีสิทธิ์รับทรัพย์ แต่กองกลางเฟรนช์แมนหาได้สนใจไม่ ขณะเดียวกันเขาก็ไม่อาจพาทีมประสบความสำเร็จเช่นกัน การแยกทางหลังหมดสัญญาจึงเป็นเรื่องที่หนีไม่พ้น กองกลางฆวน มาต้า อันที่จริงมาต้าน่าจะไปจากโอลด์แทรฟฟอร์ดตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้ว แต่ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดเสนอสัญญาให้เขาลงน้ำหมึกอีกหนึ่งปี และสำหรับซีซั่นนี้ดาวเตะสเปนิชได้ลงเล่นแค่สามเกมเท่านั้น และไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรีเมียร์ลีกเลยสักเกม อย่างไรเสียมาต้านับเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริง และรับใช้สโมสรได้อย่างยอดเยี่ยม แต่คงต้องย้ายกลับไปหากินในบ้านเกิดซีซั่นหน้า หากเจ้าตัวยังไม่คิดแขวนรองเท้า ปีกขวาเจสซี่ ลินการ์ด ในฐานะเด็กปั้นของแมนยูไนเต็ดลินการ์ดอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมานานเกินกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่หลังจากผลงานในสนามถดถอยลงไป เขาก็ไม่ใช่นักเตะที่สโมสรต้องการพึ่งพา พร้อมกันนี้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษไม่คิดขยายสัญญาที่กำลังจะหมดลงหลังจบซีซั่นนี้ด้วย เขาจึงน่าจะย้ายทีมอีกรายไม่เดือนนี้ก็ในช่วงซัมเมอร์ แต่จากฟอร์มอันยอดเยี่ยมที่เคยสำแดงเอาไว้ในช่วงย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมแบบยืมตัว จะเป็นเครื่องการันตีว่าลินการ์ดสามารถมองหาสโมสรใหม่ได้อย่างไม่ลำบาก ปีกซ้ายอ็องโตนี่ มาร์กซิยาล หลังตกเป็นเป้าหมายของเซบีย่าในที่สุดมาร์กซิยาลก็ย้ายไปร่วมทีมลูกหนังของลาลิก้าแบบยืมตัวจนจบซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยภาษากายในสนามที่เป็นลบ ดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสจึงไม่เป็นที่โปรดปรานของสาวกผีแดง แต่ไม่ว่าจะอย่างไรหลังจบซีซั่นเราต้องมาลุ้นกันต่อว่าอดีตพ่อค้าแข้งทีมโมนาโกจะได้ย้ายไปรับใช้สโมสรไหนอย่างถาวร กองหน้าเอดินสัน คาวานี่ สตาร์จอมเก่าเป็นอีกชื่อที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นแรกทีเดียวหัวหอกวัย สามสิบห้า ปีปรารถนาอำลาโอลด์แทรฟฟอร์ดในเดือนนี้แต่รังนิกอ้อนให้เขาอยู่กับทีมต่อได้สำเร็จ จากนั้นในช่วงซัมเมอร์ค่อยว่ากันใหม่ แม้จะสูงวัยมากขึ้นทุกทีแต่ด้วยประสบการณ์ที่เหลือเฟือ ดาวยิงอุรุกวัยยังตกเป็นที่หมายปองของหลายสโมสร ตัวสำรอง ลีแกรนท์นายทวารมือสี่วัย สามสิบแปด ปี จะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ ทาฮิตชอง ผีแดงมีออปชั่นที่สามารถต่อสัญญากับปีกดัชได้ แต่ดูแนวโน้มแล้วสโมสรอาจเลือกโละเขาออกจากทีมมากกว่า อันเดรส เปเรล่า ย้ายไปเล่นให้กับฟลาเมงโกแบบยืมตัวอยู่ในปัจจุบัน โดยมีออปชั่นซื้อตัวได้ เดือดร้อนเอเย่นหึงโรนัลโดวิ่งเต้นลาแมนยูหวนซบมาดริด ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากยูเวนตุสกลับมาร่วมทีมผีแดงเมื่อช่วงซัมเมอร์ และมีผลงานตะบันประตูได้ สิบสี่ ลูกจากการลงเล่น ยี่สิบสาม นัดในทุกรายการ แต่ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าตัวถูกละเลงข่าวว่าไม่แฮปปี้กับผู้ร่วมทีมบางราย และอยากย้ายสโมสร ถึงขณะนี้โรนัลโดมีส่วนพาทีมกระโดดขึ้นสู่อันดับ สี่ ของตารางพรีเมียร์ลีกแล้ว แต่จากความน่าจะเป็นโอกาสที่พวกเขาจะคว้าโควต้าลงเล่นถ้วยแชมเปี้ยนลีกยังแลดูน่าหนักใจไม่น้อย อีกทั้งซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดอาจไม่มีโทรฟี่มาประดับตู้โชว์เช่นกัน เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นที่ยังแกว่งไปแกว่งมา ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุด ยี่สิบห้า มกราคมนาเซงนาน สื่อเมืองกระทิงดุได้อ้างว่าโรนัลโดปรารถนาย้ายกลับสู่ทีมเรอัลมาดริดอีกหน และแจ้งให้จอห์นเมนเดสเอเย่นคู่ใจติดต่อไปหาฟลอเรนติโนเปเรส ประธานทีมเรอัลมาดริด แล้วอันหมายความว่าสตาร์วัย สามสิบหก ปีจะไม่ retire กับโรงละครแห่งความฝัน อย่างที่เคยตั้งเป้าเอาไว้ช่วงย้ายกลับมาสวมยูนิฟอร์มเรดเดวิลแน่ ขณะเดียวกันเชื่อว่าราชันชุดขาวพร้อมอ้าแขนต้อนรับโรนัลโด กลับมาล่าตะข่ายให้กับทีมซานติโกบาราเบลเช่นกัน แม้พวกเขามีแผนเซ็นสัญญากับคเลียนเอ็มบัปเป้กองหน้าทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงในช่วงซัมเมอร์ก็ตาม เอาคืนนอกสนาม แมนยูไนเต็ดตกเป็นข่าวหวังปาหน้าคว้าปีกทีมชาติโคลอมเบียซึ่งถูกแชร์ว่าเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลไปร่วมทัพตามรายงานจากสื่อโปรตุเกส หงแดงเคยมีข่าวสนใจเซ็นสัญญากับลุยดิอาสปีกทีมปอร์โตซึ่งมีฉายาว่าคริสเตียโน่ โรนัลโดโคลอมเบีย จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนจากเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่เรดแมทีน กระนั้นก็ดีดิอาสยังเนื้อหอมไม่เสื่อมคลายจากการโชว์ลีลาของเขากับต้นสกัดโดยล่าสุดมีการยืนยันว่าดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีได้รับความสนใจจากหลายสโมสรรวมถึงปีศาจแดงที่ส่งแมวมองเดินทางมาดูฟอร์มของเขาอย่างจริงๆจังๆแล้ว สำหรับซีซั่นนี้ดีอาร์สอยตะข่ายในลีกฝอยทองไปแล้ว สิบสี่ ประตูเป็นรองแค่ดาวินนูเนสของทีมเบนฟิก้าเท่านั้นในอันดับดาวซัลโวแถมยิงได้ สอง ประตูในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มแม้ต้นสกัดของเขาซึ่งอยู่ร่วมกลุ่มกับลิเวอร์พูลและแอตเลติโกมาดริดจึงเข้ารอบน็อกเอาท์ไม่สำเร็จ นอกจากนี้ดีอาร์สยังมีผลงานคลำเป้าในรายการโกปาอเมริกา สี่ ประตูครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดร่วมกับเลโอเนลเมสซี่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินา โดยโคลัมเบียคว้าอันดับสามในทัวร์นาเมนต์ดังกล่าว ต่อการรายงานของโอโชโกสื่อโปรตุเกสเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมมีการเผยว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแมวมองของหลายทีมใหญ่ทั่วยุโรป ทั้งแอตเลติโกมาดริด ดอร์ทมุนด์ นีส แซงเอเตียง แรนส์ เรอัลโซซิดาด ซาสซูโล และแมนยูไนเต็ด ได้พากันมารวมตัวที่สนามสตาดิโอดราเกาอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อดูฟอร์มนักเตะ แต่ในรายของผีแดงพวกเขาเชื่อว่ามีแผนจ้องดูดิอาสมากกว่าสตาร์รายอื่น แถมดาวเตะโคลอมเบียกระทุ้งเม็ดสองของทีมได้ด้วย โดยทีมเจ้าบ้านไล่ต้อนฟามาริเคาสามต่อหนึ่ง ยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงต่อไปด้วยการทิ้งห่างสปอร์ติ้งลิสบอนหกแต้ม ทั้งนี้หากดิอาสย้ายมาร่วมทีมผีแดง เขาก็จะเป็นพ่อค้าแข้งโคลอมเบียรายที่สองของสโมสรต่อจากราดาเมลฟาลเกาที่ถูกยืมมาจากโมนาโกในซีซั่น สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า สกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าคริสตัลพาเลซมีความสนใจอย่างมากที่จะขอยืมตัวดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางสำรองแมนยูไนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ ฟานเดอเบกยังคงไม่สามารถแจ้งเกิดกับปีศาจแดงได้นับตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ โดยฤดูกาลนี้เพิ่งลงเล่นรวมแค่ สามร้อยแปดสิบ นาทีเท่านั้นและไม่ได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกแม้แต่นัดเดียว ขณะที่ฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวฟุตบอลที่เชื่อถือได้รายงานว่า นอกจากพาเลสแล้วบาเลนเซียสโมสรดังในศึกลาลิกาสเปน หวังที่จะยืมฟานเดอเบกมาใช้งานเช่นกัน ถึงแม้ราล์ฟ รังนิกผู้จัดการทีมชั่วคราวปีศาจแดงแสดงท่าทีอยากเก็บฟานเดอเบกไว้กับทีมต่อ แต่ดิอีเกิลส์ของกุนซือพาทริก วิเอราพยายามจะดึงตัวดาวเตะชาวดัตช์วัย ยี่สิบสี่ ปีมายังถิ่นเซลเฮิร์ตปาร์คให้ได้ ทั้งนี้ฟานเดอเบกลงเล่นให้แมนเต็ดไปแล้ว ห้าสิบ นัดทำได้ สอง ประตู ทางการเซบียาประกาศยืมมาร์คยาวจากแมนยู เซบียาสโมสรชั้นนำในศึกลาลิกาสเปนประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาว่าพวกเขาได้เซ็นสัญญายืมตัวอ็องโตนี่ มาร์กยาวกองหน้าชาวฝรั่งเศสของแมนเต็ดมาใช้งานจนจบฤดูกาลนี้ มาร์คยาวจะได้สวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสอง ในการเล่นให้เซบียาตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล โดยปีศาจแดงตกลงปล่อยตัวหัวหอกวัย ยี่สิบหก ปีให้เซบียายืมใช้งาน หลังจากที่สโมสรดังแห่งแคว้นอันดาลูเซียตกลงที่ช่วยจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะให้แบบเต็มจำนวน สำหรับดีลยืมตัวครั้งนี้เซบีย่าไม่มีออปชั่นซื้อขาดแต่อย่างใด โดยฟาบิโซโรมาโนผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังระบุว่าแมนเต็ดจะได้เงินจากข้อตกลงนี้ราว หกถึงเจ็ด ล้านยูโร สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของเซบีย่านั้นเป็นเกมลีกซึ่งพวกเขามีคิวออกไปเยือนโอซาซูน่าวันอาทิตย์ที่ หก กุมภาพันธ์ ขอให้โชคดี เปิดสถิติมาร์คซิยาวกับแมนยูก่อนซบเซบียา เปิดสถิติอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลในการลงเล่นให้แมนเต็ดตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบห้า ก่อนที่เวลานี้เจ้าตัวเดินทางไปสเปนแล้วเพื่อเซ็นสัญญาเล่นให้เซบียาแบบยืมตัวจนถึงเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับผลงานของมาร์คซิยาลในการเล่นให้แมนเต็ดตั้งแต่ย้ายมาเข้าถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมีดังนี้ รายการพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แปด นัด หนึ่ง ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นัด สี่ ประตู สาม แอสซิสต์ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สามสิบสอง นัด สิบเจ็ด ประตู หก แอสซิสต์ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ยี่สิบเจ็ด นัด สิบ ประตู สอง แอสซิสต์ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด สามสิบ นัด เก้า ประตู ห้า แอสซิสต์ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด ยี่สิบห้า นัด สี่ ประตู หก แอสซิสต์ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สามสิบเอ็ด นัด สิบเอ็ด ประตู สี่ แอสซิสต์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง สอง นัด ศูนย์ ประตู สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ห้า นัด สอง ประตู สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แปด นัด หนึ่ง ประตู สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด แปด นัด หนึ่ง ประตู สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก หก นัด สอง ประตู ลีกครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง นัด ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สอง นัด หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ สี่ นัด หนึ่ง ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า หนึ่ง นัด ศูนย์ ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด สาม นัด หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สาม นัด สอง ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก สอง นัด หนึ่ง ประตู ศูนย์ แอสซิสต์ ยูโรปาลีก ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สาม นัด ศูนย์ ประตู สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เจ็ด นัด สี่ ประตู สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สิบ นัด หนึ่ง ประตู ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ